หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์
ไทยจับมือสองชาติรุมสกรรมเขมรค่ะสายตรงถึงประธานาธิบดีเกาหลีบุกเมืองหลวงลาวล้างบางมาเฟียกัมพูชาค่ะ เอาแล้วค่ะไทยจับมือสองชาติผนึกกำลังรุมสกรรมเขมรค่ะนัดสายตรงถึงประธานาธิบดีเกาหลีใต้บุกเมืองหลวงลาวล้างบางมาเฟียกัมพูชาหลังจากทีมพิเศษเกาหลีถึงพนมเปญแล้วค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานความเคลื่อนไหวของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะนอกจากกำหนดการเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะหรือว่าสปป.ลาวค่ะอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ก็คือวันนี้นะที่นครหลวงเวียงจันทร์ตามคำเชิญของนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวแล้วค่ะในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะนายกรัฐมนตรียังมีกำหนดการหารือทางโทรศัพท์กับอีแจมยองค่ะประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีนะคะที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์ค่ะที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะโดยคาดว่าเป็นการหารือเรื่องการช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ถูกกัมพูชาหลอกลวงไปทำงานและถูกคุมขังอยู่ในกัมพูชาในข้อหาฉ้อโกงทางออนไลน์ค่ะขณะที่วันนี้ค่ะมีรายงานว่านายอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้เปิดเผยก่อนออกเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นภารกิจแรกนะหลังได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าเป็นการไปเพื่อกระชับความสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศค่ะรวมถึงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจความร่วมมือที่ทั้งสองประเทศมีอยู่ทางด้านพลังงานความมั่นคงการค้ารวมถึงการแสวงหาความร่วมมือในการปกป้องและปราบปรามยาเสพติดค่ะส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์นั้นนายกรัฐมนตรียอมรับว่าเรื่องนี้อยู่ในภาพรวมที่จะมีการหารือกันนะคะสำหรับกำหนดการหารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีค่ะในช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามีการนัดหมายกันเป็นการหารือถึงการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกค่ะซึ่งจะมีขึ้นหลังการประชุมอาเซียนซัมมิตส่วนจะมีการพูดคุยเรื่องปัญหาสแกมเมอร์ด้วยหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันค่ะขณะที่ภาพรวมการปราบปรามสแกมเมอร์นั้นขณะนี้มีการพูดคุยในทุกด้านและมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีค่ะส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะมีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ทำให้การปราบปรามนั้นติดขัดค่ะนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่เคยมีติดขัดจริงๆแล้วเรามีการปราบปรามสแกมเมอร์อยู่แล้วฝ่ายตำรวจก็ดำเนินการอยู่ตลอดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วไม่ได้ทำตามกระแสค่ะส่วนการวางกรอบและก็เป้าหมายการทำงานของคณะกรรมการชุดที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาใหม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากรอบการทำงานเป็นไปตามหนังสือโดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในส่วนของผู้ปฏิบัติงานและผู้ประสานงาน ส่วนความคาดหวังในการทำงานนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวสั้นๆว่าหวังผลเลิศนะคะก่อนหน้านี้ค่ะนายศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าการเยือนสปป.ลาวของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้จะพบหารือทวิภาคีกับนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวรวมถึงการเข้าเยี่ยมนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ค่ะประธานประเทศสปป.ลาวเพื่อหารือแนวทางการกระชับความสัมพันธ์และต่อยอดความร่วมมือภายใต้หุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมถึงการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับความร่วมมือในอนาคตระหว่างสองประเทศค่ะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะจะหารือในประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญร่วมกันอาทิความร่วมมือในการต่อต้านยาเสพติดสาธารณสุขการศึกษาแรงงานและการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนรวมถึงความร่วมมือระหว่างกันในการต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์และการค้ามนุษย์ค่ะ
หวยจะออก แอปเป๋าตังมีอยู่แล้ว ช้าอยู่ทำไม ตำแหน่งเศรษฐีใหม่ รออยู่ คุณรู้ไหม แค่สลากหนึ่งใบ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซื้อสลากผ่านเรา ได้สลากแท้ สลากจริงจากกองสลาก ปลอดภัย ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่ได้แค่ลุ้นโชค แต่รายได้ สองเปอร์เซ็นต์ ยังช่วยเหลือการดำเนินงานของสมาคม ซื้อสลากได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์ เพิ่มเพื่อนได้เลย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ